เพื่อนๆครับงานอะไรนะ งานหยาบแล้วครับงานหยาบแล้วครับ งานหยาบแล้วครับ อู้ โอ้สงสัยเด้อบาทนี่ โอ้ยงานหยาบแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้ย โอ้ โอ้ มันขัดบ่ไหวเลยมัน
ไว้ยังไงก็ต้องคัดไว้อยังให้มัน ไฟฟ้า
โอ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆครับ ไม่แน่ใจเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ไอ้นายยอดเอาคันนี่ขึ้นเนี่ยผมเนี่ย เดี๋ยวลบกัน โอ้ยจะตายแล้วมันอะไรครับโดนอะไรครับตอร์ปิโดหรืออะไรครับ อยากเห็นหัวครับอยากเห็นหัว สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วยามเช้าเหมือนเดิมครับก็คนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้ก็ออกหมายครับ ช่วงเช้า ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหมายครับเป็นหมายเดิมครับหมายคลองธรรมชาติ ครับผมนะครับเป็นหมายเดิมที่เคยมาเมื่อนานมาแล้ว นานนานกันนะครับหมายคลองก็เลยมาซ้ำดูวันนี้ก็มากับนายยอดเหมือนเดิม ก็ครับมาแต่เช้ากันเลยก็มาลุ้นกันดูว่าวันนี้จะมีปลาหรือเปล่าครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ดูกันว่าวันนี้เราจะมี ปลาอะไรให้เราเห็นไหม เย็นๆ ครับนะครับเกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิม ก็วันนี้จะตกเป็นระยะ 4.5 นะครับ ก็ไกลหน่อย วันนี้เหยื่อออกกลิ่นเปรี้ยวหน่อยๆ <laughs> วันนี้ก็จะตกเป็นระยะ 4.5 นะครับ สายเมนก็ 4.0 ครับสายหน้าก็ 4.0 เหมือนเดิม แต่ขอเบอร์ 1.0 นะครับชินุ 1.0 ก็มาลุ้นกันดูว่าวันนี้เราจะมีตัวปลาให้เห็นหรือเปล่าหมายนี้ เป็นหมายเดิมนานนะครับไม่ค่อยได้มาไม่ได้มาเลยแหละ 2-3 เดือน ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ก็ตอนที่มาก็เจอแค่น้อยนะครับอีแค่น้อย แค่น้อยนอนลอยอยู่ตรงนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมี ยังจะมีตัวเข้ามาไปครับหมายแรกไปแล้ว ตกเป็นไม้ตายหนึ่งตะขอเหมือนเดิมครับผมตก ไม้คล้องส่วนมากผมก็ไม้ตายหนึ่งตะขอ กลิ่นเปรี้ยวเลยครับ <laughs> กลิ่นส้มๆกลิ่นส้มๆเหยื่อหมักนานอะไรนะเขาเรียกว่า <laughs> เหยื่ออยู่นาน เอ้ามันคือเขามาใกล้ขนาด มันลอยเหรอ
ใช่
เปล่าทุ่นมันอยู่ตรงนี้
มันก็ดึงมาอยู่คือเขา
ครับเช้าๆไม่รู้ว่าจะมีปลากินหรือเปล่าครับ แต่เมื่อเช้าเจออีเคน้อยครับอีเคน้อยลอยอยู่ตรงนี้ <laughs> ลอยจากตลิ่งอันนี้ครับ มุดอยู่แถวนี้แหละ ไม่รู้มันจะมุดมาโดนเราหรือเปล่า ครับผม
เดี๋ยวเอาเบ็ดเอาขึ้นก่อน
ฮะเอาเบ็ดไหนน้อยบ่
เนี่ยตัวน้อยนี่
คัน
เอาขึ้นพาดไปทึ่งนะเอาขึ้นทั้งสองตัวน่ะ
มันแม่นว่าละนายยอดมันขึ้น
มันขึ้นหน่วงดีแท้
ป ลาอะไรครับมันไต่มาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวมานายยอด
ตะภาพบ่ครับ
ปลาอะไรไม่รู้ครับ มันไม่ยอมโผล่เลยครับ เมื่อกี้เห็นเม็ดมาจากนู่น แมนมาเนาะแมนอีเขบ่เนาะกูงัดอีเขบ่เนาะบาทนี่ ฮะนายยอด
แม่นยังกะยา มันติดแล้วเขาว่ามันที่เป็นตะภาพ
มันคือ
โอ้ว่าเป็นตะภาพมากกว่าตะภาพ
โอ้
ถูก
เพื่อนๆครับงานอะไรนะ งานหยาบแล้วครับงานหยาบแล้วครับ งานหยาบแล้วครับ อู้ โอ้สงสัยเด้อบาทนี่ โอ้ยงานหยาบแล้วครับเพื่อนๆครับ คุณ โอ้ย โอ้ โอ้
ขัดไว้ขัดไว้อย่าให้มัน
มันขัดบ่ไหวเลยมัน
ขัดไว้จังได๋ก็ต้องขัดไว้อย่าให้มัน ไปป่าตัว
โอ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆครับ ไม่แน่ใจเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า
ต้อง ถอยออกไปพุ่น
ไอ้นายยอดเอาคันนี่ขึ้นนี่ผมเนี่ย เดี๋ยวลบ โอ้ยจะตายแล้วมันอะไรครับโดนอะไรครับตอร์ปิโดหรืออะไรครับ อยากเห็นหัวครับอยากเห็นหัว
ต่ออยู่อย่าเฝ้าไอ้นั่นเนาะ
เดี๋ยวอยากเห็นหน้ามัน มันคือตัวอะไร เฮ้ยโอ้ยแมนโมโน แมนโมโนบันนี้เนาะ แมนโมโน โว้ อะไรปะ
ตัวตรงเบนไปพุ่น
เดี๋ยวผมอยากเห็นหัวมันซื่อ
มันสิ เห็นมันก็ที่เห็นนั่นล่ะสวงสวิงอยู่
นั่นน่ะไอ้ตั้งยอดนั่นนะยอดนั่นน่ะไอ้ตั้งอยู่ข้างหลังนะ เอาร้อยแล้วเว้ยเฮ้ย
มันสิไปติดพุ่นตัวต้องถอยออกไป
ไม่ผมขัดอยู่ผมขัดไปอยู่ ขัดไปอยู่
โอ้มันสิเข้าป่าไผ่
เออกะขัดไปอยู่แหละมันก็สุดแค่สาย
ตัวต้อง
เดี๋ยวสิลากจะลากไปอยู่
กันนั่นแหละตัวต้องมา
เดี๋ยว
มันสิไปพุ่นอ่ะมันสิเข้าป่าไผ่ก่อน
ไอ้
ตัดไป โอ้ตัวต้องไปอยู่พุ่น
นายยอดไปหมุนกล้องให้ผมเนี่ย มัน ไอ้หันกล้องมาทางนี้เนี่ย อยากรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรครับ เห็นปะ เห็นว่าหน้าจอ
แต่ว่ามันบังหยา
บางเหงาเป็นยัง โอ้ยตัวอะไรวะ
ตรงอยู่สั่นมันสิพยายามมันสิมากจริง
มัน ไม่อย่างว่ามันคือ
เดี๋ยวก็หูเองแหละนะ โอ้มันคือแลนหลอดทะลุ เขาออกไปสั่นบ่
มันบ่แม่นเกี่ยวปากวะเนาะ เดี๋ยว
เกี่ยวปาก
เป็น
มันมาแม่ล่ะ
เดี๋ยวย่ำ มันเละหมดเลย
เขาเห็นอยู่
อยากรู้เป็นตัวอะไรครับ มันไม่ยอมขึ้นเลยครับ โผล่ให้เห็นรู้จังหน่อยดู
สภาพนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อหำติดเบ็ดแล้วเล่นมันแล้วเด้อ นั่นล่ะกูว่าแล้วตัว
ว้าย
ว่าแล้วว่าแล้วแม่นอีหลีบาดนี่เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้มึงเมื่อยเลยล่ะ ตรงไว้อย่างเดียว
เพื่อนๆครับ สภาพ โอ้โหเอาโผล่แล้วนะยอดโผล่แล้ว
เนี่ย เนาะ เฮ็ดจังไดก็บ่ได้อย่าเฝ้ามันตื่น จนกลัวมันสินั่นน่ะ
โอ้ โอ้
พูดอ่ะ มันสวิงมันเข้ากันแต่มาหึง
ปาด โอ้
ตัดไว้ตัดไว้
มาทางนี้มาทางนี้ เอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเอาบักสามขอลงเกาะเบียงหำ พอจะอยู่ มันบัดมันดินมันแห้งนี่ สวิงก็อันใหญ่ๆ ได้ล่ะ
เนี่ยโผล่หัวเลย
มันหายใจแล้วว่าหั่นน่ะ
มันขึ้นมาหายใจเดี๋ยวให้
สามขอเกาะซอยเพียงหำ
เดี๋ยว ฮะจักแล้ว
เนี่ยถ้ามันพอมันโผล่หัวปุ๊บมันก็ สามขอเกาะซอย สีมีภาษีสูง
เดี๋ยวกัน เนี่ยยายนี่
ผูกสามขอหำมันเขาเคยเจอแล้ว
อย่าเพิ่งอย่า บ่ได้กดถ่ายจ้อยหาย ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ก็ เป็นตะภาพนะครับตะภาพน้ำตัว ใหญ่เลยครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูไอ้นี่ครับไม่ได้ดูกล้องเต็ม ก็ขาดไปแล้วครับก็ จะปล่อยอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับก็เลย ไม่เป็นไรครับ หาดูใหม่ ว่าจะเอาตัวมาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนแล้วค่อยปล่อยก็คงไม่ทันแล้วครับก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปละ เพราะมันหลุดไปละ โอเคครับ เดี๋ยวหาปลาตัวใหม่กัน จะเป็นยังไงครับผม ครับผมก็วันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วครับ ก็ได้ ดึงอะไรนะเขาเรียกว่าตะภาพตัวหนึ่งก็เงียบไปเลยครับ ตอนนี้ก็เงียบแล้วก็ขออนุญาต เก็บของครับปลาไม่เข้าเลยครับ จากตรงนั้นมาก็ปลาไม่เข้าเลยสักหน่อยเลยก็เดี๋ยวเก็บของครับ วันนี้ก็คงต้องลาแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามนะครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ หมายนี้ก็ไม่แน่ใจอาจจะได้มาลองดูใหม่ครับ เผื่อมีปลาครับ เมื่อกี้ก็ เป็นตะภาพ พอใจหนึ่งก็อยากเอาขึ้น ใจหนึ่งก็ อยากปล่อยครับ ก็เลย ต้อง ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เห็นตัวก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้เยอะครับ วันนี้ได้เยอะกับบรรยากาศเย็นๆตอนเช้า ตอนนี้ก็ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ